สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะมาสรุปตัวเลขหลังตำลาวพัฒนาประกาศผลรางวัลแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าได้กรี๊ดได้เฮกันยกกลุ่มยกช่องเลยนะคะ ปังมากๆเลยอย่างที่บอกว่าบางท่านอาจจะไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่ แต่คนในกลุ่มคือรู้แน่นอนว่าจริงเท็จขนาดไหน แล้วก็คนที่ดูคลิปก็รู้แน่นอนว่าจริงเท็จขนาดไหน ก่อนอื่นต้องมาดูตัวเลขกันเลยนะคะว่าตัวไหนอาจารย์ท่านไหนแตกบ้าง ก็คือมาดูว่าตำลาวแซบขนาดไหน ร้านไหนแซบมั่งแซบ ยิ่งกว่าเลยเพราะว่า4ตัวแตก3ตัวแตก2ตัวเด้งบนล่าง อย่างที่บอกเลยว่า รวยยกกลุ่มยกช่องจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ไม่ว่าจะเป็นตำไทยหรือตำลาว ยังไงก็แซ่บให้เห็นนะคะ คนที่ได้ก็คือแอดก็ดีใจด้วยเป็นอย่างมากเลย อยากให้ถูกทุกๆคนจริงๆ ส่วนท่านที่พลาดก็ต้องมาสู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อไปแอดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย ทุกๆท่านเลย แอดก็ทำเต็มที่แล้ว บางท่านอาจจะไม่ถูกใจ แต่บางท่านถูกใจไปก็ดีไป คนที่ได้4ตัวก็คือเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอามาดูกันเลยว่าตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้างนะคะ จะให้ดูกันเลยนะคะ อาจารย์เจี๊ยบสายด่วนนะคะ ก็คือแอดเองพูดง่ายๆ สายด่วน สายด่วนให้ไว้เลข7กับเลข9เขาเรียกว่าวิ่งกับรูด 7กับ9จับคู่ให้ 7019 หรือจับคู่2ตัว 479 ผลรางวัลมา 54 4579 ถ้าใส่5ไป4ตัวแตกนะคะ แล้วก็ตรงไปที่79 ของแอดเอง ก็คืออาจารย์เจี๊ยบเองยังไงก็สายด่วนมาให้เห็นนะคะ ตรงสายด่วนอาจารย์โยให้ไว้ที่เลข4เม็ดเดียวเท่านั้น 4เม็ดเดียวเท่านั้น จับคู่เน้นๆคือ 4 5 4 5 7 4 5 นะคะ ถ้าใส่9เข้าไปก็คือ4ตัวแตกเช่นกัน ถ้าใส่9เข้าไปเพราะ7 4 5 มาแล้ว ขาดแค่เลข9เท่านั้นเอง อ้าว มาตามกันต่ออีกนะคะ สายด่วนผู้ใหญ่ใจดี เลขผู้ใหญ่ใจดีมาแค่เลข7วิ่งกับรูดนะคะ เพราะว่าผลรางวัลมา 5 4 5 7 9 4 5 7 9 เอามาตามกันต่อของปู่แสวง ปู่แสวงสำหรับท่านที่อยู่ทาง YouTube ก็น่าจะมีเฮกันนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยก็มีเฮไปแล้วตำไทยก็เฮกันแล้วตำลาวก็ต้องเฮ เพราะว่าวันศุกร์ก็เฮ4ตัวแตก3ตัวแตกกันเยอะมาก ถ้าท่านใดที่ได้ย้อนหลังดูจะเห็นเลยว่าของจริงไม่ใช่ของปลอม มีถามเข้ามาว่าของจริงหรือของปลอม ถ้าย้อนหลังดูจะไม่ถามคำนี้แน่นอน อ้าว ปู่แสวง ปู่แสวงเลข5กับเลข4วิ่งรูด5กับ4จับคู่ก็คือ5 4เน้นเน้น5 4เขาเรียกว่า ตัวเน้นเลย5 4ผลรางวัลมาที่4 5ล่าง วิ่งกับรูดก็คือเข้าแตกทั้งคู่เลยนะคะ ทั้ง5ทั้ง4เด้งเลย มาตามต่อปู่ลับลับตำลาวปู่ลับลับนะคะ ให้ที่เลข9เลข9จับคู่ให้97ก็คือตัวเน้นเลย97มา79 97ก็คือมา79นะคะ79กับ4มาแล้วขาดไปที่เลข5ตัวเดียวเท่านั้นก็จะแตก4ตัวปังไหมคะ ดูแล้วปังไหมคะเอามาดูปู่ไข่ต่อสำหรับท่านที่ติดตามรอคือ ตามพวกปู่หรือตามสายด่วนยังไงมีเฮให้เห็นแน่นอนถ้าตามปู่และสายด่วนยังไงก็มีเฮให้เห็นนะคะอ้าวปู่ไข่17พฤศจิกาปี68ตำลาววิ่งกับรูด4กับ5 4กับ5ก็คือเข้าเด้งเข้าเด้งเพราะว่าผลรางวัลมา4 5ตรงตรงจับคู่ก็4 5 5 4เด้งยิ่งกว่าเด้งเขาเรียกว่าเด้งมากเลยนะคะ แบบว่า ซื้อยังไงก็ถูกพูดง่ายๆนะคะแซ่บที่สุดก็เรียกว่าแซ่บที่สุดเลยนะคะส่วนปู่ศรีปู่ศรีก็เช่นกันปู่ศรีเลข4ปู่ศรีให้ไว้4 5ตรงตรง4 5ตรงตรงนะคะมาหลายสำนักเขาเรียกว่า แตกจริงแตกจังหลายสำนักมากยังไงก็ถูกแน่นอนถึงว่าในกลุ่มก็มีเฮกันมากคนที่เข้าใหม่วันนี้ดวงดีมากๆเลยนะคะเอาปู่ลิงดำงวดที่ผ่านมา4ตัวแตกวันนี้ให้แค่เลข7 7 9เขาเรียกว่าวิ่งรูดได้ไปที่บนคือ79มาดู ด่วน VIP เขาเรียกว่าด่วน VIP ทำไมถึงเรียกด่วนมาช้าหรือว่าเป็นเลข VIP นะคะสำหรับท่านที่อยู่ VIP ได้แน่นอนยังไงก็ไม่พลาดนะคะ ออกก่อนจะ VIP มาดูของอาจารย์เจี๊ยบชุดเต็มก่อน ของอาจารย์เจี๊ยบชุดเต็มเน้น 7 กับ 9 7 กับ 9 เมื่อก่อนหน้านี้คือสายด่วน 7 กับ 9 ตรงตรงที่ 79 จับคู่ให้ 79 เน้นๆเลยมาที่ 79 ตรงตรงแซ่บไหมคะแซ่บมากมาดูลับวงในด่วน VIP นะคะของตำลาว 17 พฤศจิกาปี 68 อยากให้รู้ว่า 4 ตัวแตก กรีดกันยกห้องเลยยกกลุ่มเลยก็ว่าได้ทาง YouTube ไม่ได้ เพราะเหตุผลที่ว่าตัวเลขจะมาช้ามาก ช้าจริงๆ ช้าแล้วลง YouTube ไม่ทันแน่นอน เห็นไหมคะให้ไว้ 9745 9745 แตกบนแตกล่างไหมคะ 4 ตัวแตกมาทั้ง 97 ทั้ง 45 79 มาทั้ง 45 และ 79 4 ตัวแตกนะคะ สมาชิก FC ปังมาก 4 ตัวแตกนะคะอ้าวมาลุ้นกันต่อนะคะท่านใดที่ชื่นชอบเพราะว่าตัวเลขสายด่วนยังไงก็ลง YouTube ไม่ทัน ทุกคนจะต้องได้ทางกลุ่ม VIP นะคะ กลุ่มพลังบุญพูดง่ายๆจะเป็นกลุ่มพลังบุญ ท่านใดสนใจก็ เข้าฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าก่อนเข้าจะมีกฎระเบียบให้อ่าน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวหลายคนก็จะต้องมีกฎระเบียบ ช่วงนี้คนเอาเลขออกไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกฎระเบียบนะคะ เอาท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็ทัก ID Line เข้ามาหรือว่าแอดจะลงสแกน QR code ไว้ให้นะคะ ยังไงก็สแกนเข้ามา เอาขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยวันพุธขอให้มีเฮพร้อมๆกันอีกนะคะ ช่วงนี้ปังปังมากๆ ไม่ว่าตำลาวหรือตำไทย วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ทั้ง 3 ตัวแตกและ 4 ตัวแตกเช่นกัน 2 ตัวไม่ต้องพูดถึงถ้า 3 ตัว 4 ตัวแล้ว 2 ตัวยิ่งแตกบนล่าง แล้วก็มาเจอไทยอีก 3 ตัวแตกอีกเด้งก็เด้ง มาเจอวันจันทร์อีกลาวตำลาวเด้งอีก แตกอีก ต้องบอกว่าถึงเราจะช่องเล็กช่องน้องใหม่ แต่ตัวเลขไม่เป็นรองใครแน่นอน ทุกคนได้เห็นแล้ว แอดอยากมีโมเมนต์นี้ให้ทุกคนได้เห็น อยากให้ทุกคนว่า ได้จริงๆนะคะ ได้ปลดหนี้ปลดสินจริงๆ ว่าพลิกชีวิตเลย น้องที่บอกว่าพลิกชีวิตเลยวันนี้นะคะ ได้จริงๆ ถ้าเข้าไปก็จะได้รู้นะคะว่าเขาบอกว่าพลิกชีวิตเขาเลย ต้องบอกว่าอย่างนี้ได้ใช้หนี้พลิกชีวิตคนที่มีหนี้นะคะ คนที่ยังกำลังลำบาก ถึงแม้จะนิดจะหน่อย แต่ก็เยอะสำหรับ ตัวเขาคนนั้นๆนะคะเพราะว่าทุกคนต้นทุนไม่เหมือนกันต้นทุนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมากน้อยก็อยู่ที่ต้นทุนเรานะคะเอากราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนทุกสำนักที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราอย่าลืมนะคะท่านใดที่มีโชค ท่านใดที่มีโชคอยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชากาแฟอาจารย์ท่านไหนหรือว่าแอดอยากจะช่วยค่ากาแฟค่าสมุดปากกาก็ทักทายแอดจะลงเลขที่บัญชีไว้ให้ใต้คลิปใต้เมนต์นะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านที่มีน้ำใจกับทางแอดทางอาจารย์นะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อนรอชม เวลาตัวเลขแอดลงนะคะตำไทยตำลาวนะคะปังที่สุดแล้วนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ